นั่นเอง
ตอนเข้านี่จะประกอบ
อ่ะงานเข้านะ FC ตู้เชื่อมช่างพง มันไม่มีเสียงไม่มีอื้อหืออะไรเลยนะครับ
เฮ้ยปีปีไม่คุย
ก็เลย
เฮ้ย
สันนิษฐานว่า
น่าเสีย
เอาอีกแล้วเหรอช่างพง
ไง
ฮะ
ผิดผิดผิด
ผิดอีกแล้วเหรอ
เอออะไรวะ
เอาเครื่องเครื่องเชื่อมก็เสีย
อะไร
เชื่อมเหล็กก็ผิด
โอ้คอยลืมเผื่อตัวใต้ไม่ต้องเผื่อมานี้
ฮะ
ตัดเลย
อะไร
สมองจะเป็นอะไรเนี่ยพ่อมาต่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรสอดไส้มาน่ะน่ะ
เฮ้ยทำไมมีไส้
เอ้าทำไมมีไส้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สอดไส้
โอ
ไหนโช้ว์หน่อยสิ
ซึบเครือบคาราเบล
เฮ้ย ได้ของแถมมาเฉยเลย
เราได้ไปแล้ว
ของแถมใช้ได้ไหม
โอ้ ต้องเอากลับไปบ้านคอยแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ใช้เผื่อมีประโยชน์ ไม่น่าจับเลย
ขาย
ดำปี น้ำมันอีกต่างหาก
โอ้โหเจ๋วผ้าไม่มีบอกแถวนี้
เอออะไรวะ
เรื่องรื้อชอบ
เอา
ยังไงก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เนาะไปไหนเนาะเมื่อกี้มีตัวใต้อะก็ตัดยาวกว่าอีกก็ไปตัดเท่ากัน
เสียได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อันต่อก็ได้ต่ออืมเยอะแยะ
เอาขามาต่อเสริมอีกนะ
มันเพิ่มเสียไม่ใช่หรือมั้ง
เออเยอะแยะ กลัวอะไรยังคง
โตเอาโตเอา จะไปคิดมากหลาย
เออเหล็กเราเยอะแยะตะเปเราซื้อมาแล้วใช่ไหมจะได้พ่นเลย
เดเอาลงมาแล้วเดใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเชื่อมเสร็จก่อนยังเชื่อมไม่เสร็จเดี๋ยวไล่ขึ้นไปพ่น
กอง
แม่กดหน่อยกดสตาร์ทหน่อยกดเพลย์หน่อย
ทีเดียว เอาแบบไหนแบบนี้เหรอ
มามาเอาเอาเอา
อะไร อย่าลิ้นนะลิ้น
ผมเห็นเจ้าชอบทำอ่ะ เวลาเขาจะ stop อะไรที มันเป็นอะไรสรุป
สายหลุดโอ้ยซ่อมเลย
ฮะ
ซ่อมได้เร็วอี
ไหน
มาสู้เก่งยี่เลยต่อสาย
ไหนไหน
ต่อสายหลุด
เร็วๆอะไร
ตรงไหน
สายหลุด
ไอ้ยา
นี่
สายหลุดพี่น้องมันไม่ได้เสีย
มาสู้เก่งเถอะวะพูดอะไร
ซ้ายตัวไหนไหน
มันเจ็บเองมากเลย
เอ็นนายอย่าไปโชว์ตูดออกเดี๋ยวนี้
นี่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 
สู้เก่งครับผมซ่อมซ่อมสายหลุด
นี่บ่
อืมสายหลุดสายหลุดสายตรง
ได้
โอ
นี้หลุด
โอ้
พี่น้อง
้
ใช
แค่สายหลุดดี่ใจที่สุดนะ
โอ้โห ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งซ่อมได้ครึ่งเด็ก
นึกว่ามันเสีย มาดูตูดพี่โชว์ไปเลย
อ่า
เออ
ต้องใส่ใส่หลุดครับ แต่ซ่อมอื่นไม่เป็นหรอก
อ่า
เออ เห็นไหม
ดีใจจังเลย
ดีใจยังเลย
ดีใจจังเลย
ดีใจจังเลย
ไม่ดีใจเทนแม่มตอยกับช่างพงไง
โอ้โหหมด
ดีใจที่สุดเลยพี่น้อง
เออไม่เสีย
โอ้ มันช็อตกันเมื่อวานนี่เนาะ
ลวกนี่เออ บีบบีบบีบเอา
บีบให้มันแน่นเลยนะ
นึกว่ามันเสียนะพี่น้องนะ
อ่า แล้วแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับผมก็ฮะบีบไงนี่รวมอ่า
ได้แล้วใช่ไหม
เครื่องดีผีคุ้มเพิ่นว่า
เครื่องดี
เครื่องดีผีคุ้มนะ เราเอามาทำดีมันจะไม่ดีได้ยังไง
เออ
เออเจ้า
ไม่มันมี
ทำยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้นั่น
ส
สรุปสายหลุด
แหละนะพี่น้องเนาะ
าธุ
มันมีมีมันมีช่างช่างช่างไฟดี
นะ
อืม
เอาโอ้ยอันนี้ก็มีส่วน
โอ้เครื่องมันน้อยๆหนึ่งเนาะ
เออมีอะไร
มันมีแค่นี้เองเนาะ
มีมาแปลงตัวนี้นี่ป่ะ
เดี๋ยวนายเจ้าจะไปดึงอะไรของค่อยนะ
เฮ้ย
อย่านะ
ครีมทำไมมันเหมือนของค่อยอย่างเหลือ
ก็ข้างในแหละมีของผมผมมีอะไรล่ะก็รู้อยู่ว่าไม่มีอะไรสักอย่าง
อันนี้ที่ค่อยตามหามันหายนะ
เออตัวนี้แหละ
ที่ไหนได้พี่ไทโซ่เราเอาจนหมด
ไม่ก็มีมีกล่องนะ
โอ้โห
อ่าก็มีไข่ข้างในหมดเลย
เรียบร้อยครับครับ
โอเค
เชื่อมดูก่อน เชื่อมดูก่อน ค่อยปิด
เช็คอ่าเอาไปเสียบปลั๊กดูสิ
เร็วเร็วเร็วมันติดไหม
เชื่อมดูก่อน
เออฮะอะไร
เสียบปลั๊กดูสิ
ไหน
มีตัวที่มันรุดมา
ดีแล้วดีแล้ว
จริงจริงจริงเนี่ย เครื่องเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เลยเนาะ อันที่จริงมันทำเล็กกว่านี้ก็ได้
ไม่ ได้
ไอ้
เออ
ฉันเล็กราคาถูกดิใหญ่น้อย
เออมันจะได้สมราคา
นี่มันนิดเดียวเอง
อันนี้ราคาตั้งแพงเครื่องน้อยหนึ่ง
ถ้าเครื่องเล็กราคาแพงมันก็
แค่นั้นแหละ
เนาะมันมันย่นเข้ามาก็ได้อันที่จริงอ่ะ
ดู ไอ้ตัวนี้มันใช้เทคนิคในสมัยนี้เนาะ
แอดนายยังไม่เคยเห็นที่แบบว่า ตรงหัวเชื่อมอ่ะ
พี่น้องครับ
มันเป็น
บ่าวไทโซดีใจสุดๆซ่อมเครื่องเชื่อมได้
เครื่องเลยแล้วก็เชื่อมเลยหิ้วขึ้นไปเลยนั่นน่ะ ยิ่งสุดยอด
ได้เฉยเลยครับพี่น้อง
สรุปแล้วนะคะ สายมันหลุดใช่ไหม
ช็อกตาตั้งเลยผมอ่ะ
อะไร อะไรอ่ะ
สุดช็อกนะคะ
สุดช็อกเลยนะครับผม
พอมาต่อยก็กลัวกลัวเหลือ
ลองลอง
เออ
เกินเนาะ
ลองลองดูดิได้ยังเหรอ
อ่าเดี๋ยวยังไง
ไม่ต้องร้อง
ลองดู
ก็มาให้กำลังใจพวก
มั่นใจเลย
ลองดูลองดู
เราด้วยนะคะ
ไม่ต้องร้องมั่นใจ
นะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาไปลองไปลอง
อย่าจอเยะนะพี่น้องซ่อมได้เลยผมอ่ะ
เอาประกอบร่างเอาลองดูก่อนดีกว่าค่อยประกอบ <laughs> ถ้าเกิดมันไม่ได้จะได้ไม่ต้องประกอบให้มันเสียเวลา
ได้ชัวร์ได้ชัวร์
ตั้มเลยว่าแม่เนี่ย
ลองดูดิ
ไปไง
ไอ้ยา
อยากเออครับเครื่อ้งปักหลวมปักหลุดเก่ง
ใช้ได
ไว้ใจ
ไว้ใจได้โอ้มดมดทีมดเตียนจังวะ
เอา
เฮ้อพูดไม่เพราะเลยอ่ะ พี่น้องได้ยินไหมคะ
ด่ามด ไม่ได้ด่าใครด่ามด
อืมเจ้า
เอออย่าด่ามาด่ามดหมดเลย โอเคครับผม
เอาไปป้าไปหันก็คือเก่าแหละหมดแล้ว
เช้านี้ผมก็สำเร็จหนึ่งภารกิจแล้วนะครับผมเป็นความภาคภูมิใจภูมิใจอันใหญ่หลวงนะครับ
อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC ทุกท่านนะ
ต่อสายได้นะครับผม ต่อสายตู้เชื่อมได้
ก็ซ่อมได้สำเร็จเนาะนะในที่สุดช่างพงก็รอดแล้วนะ
ไม่
FC
จังพวงก็อุ่นใจวาบนะครับแม่มต่อยก็ดีใจวูบนะครับผม
ใจสุดยอดเลยอ่ะ
ผมก็ทำก็ดีใจผมก็มีความสุขเลยครับพี่น้อง โอเคครับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับผมรออคุณคนใดนะครับ สวัสดีครับไปหาเงินลูกเลยเต็มมือ.